สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีชุกปูชุกคนนี่มาดอนกัเขามาเซ่พี่น้องเขามาเบียกน้อยหนึ่งเนาะในกาก็ะเรื่องสีมาซื้อของไปฝากทีมงานเนาะพี่น้องเพราะว่ามี่อายจากอุเอสเอเนาะพี่น้องอายหักมาดอนนี่แหละที่เป็นส่งเงินมาให้ในกาให้ซื้อเครื่องดื่มเนาะไปสั่งสั้นกับทีมงานนะพี่น้องเป็นให้ซื้อเบียร์พี่น้องเอ้ย เบียร okay. ์นอกเนาะเบียร์ไฮนิกเก็ตนะพี่น้องอ่ะพี่น้องเนี้ยมอโอนจีไปสื่อการพวกเพื่อนกับพระท่านหูหรอกพี่น้องมอดอนจีสื่อสื่อไปเส փ ไหพวกเพื่อนเนี้ยสื่อไปเส փ เออเพราะว่าพวกเพื่อนกับบอเคยกินเนาะบลเหมือนบลอเคยกินกับบล็อกบลอบล็อกซูเลยกินนะบล็อกอยสิได้กินเบียร์อันนี้พี่น้องมอโนแพงอยู่หวานเท่าไหร่นี่แหละพี่น้อกเงี้ยหนึ่งแซนกาวสิบสามพันเนาะเก็บซองแซนพี่น้อง คือเมื่อปลาเมื่อเห็ดกินเนาะเหปลานบ้าเนาะนออันนี้เอาปลาใมากเป็นเห็ดเเป็กเย็นเนาเห็ดอะกเห็ดเป็ดแนวแก้มเน่ะปลาใหญ่เรแกมองโลเนาะเอนนี่นะเพ่นนี่ยใช่น เดีวไปซื้อซื้อพักสื้อมีน้ำไปมปลาพี่น้องต้งใจ็คแจ็คเกียร์ะไลกินเนาะกาวาสกลมากเนาะตัดมากหอเชือนพี่น่องัอันนี้ก็งเสดแว้พี่น้อยเลยเสรรเน็นไว้เนาะซองแก๊สพี่น่อ แช่ถาบกเพิ่นเพิ่นกำลังกำลังสิมาเนาะเพ่โมทันหูแล้วนี่มามาสีมาสีกินเงินพี่น้องโมทันหูไล้นี่แซ่แหม่เสวยกเพิ่นหานะมาโดนโทษบอกเพิ่นว่ามากินข้าวแดงนะพี่น้องมาสือปลามามาเหตุกินกินข้าวแดงกำลังไปไตหวานกำลังสิมาเนาะเบิ่งเพิ่นมาพี่น้องเน นี yeah. ่ยขึนมาสะจะข่ำเลยสะไเจยใช่คว right. ้ากัจ้างหนึ่งคนเนาะฮะว้ากัจ้างหนึ่งคนหนึ่งนี่อะไรอยู่ฮะคือสื่อได้คือสื่อได้แท้จัดไหนคากิบว่เมีอะไรข้ากิว่าคากันเนาะลายพนล็อืลายพิล็อก ซึ่งมันกูไว้เช่ยได้อแกหนึ่งฮะก็ดเต็มแกหนึ่งเส้นเก่ากินเบียรก็ได้ฮะแกหนึ่เนเบียจะไ้มีอเราฝากมาให้ว่าให้กินให้ได้เก็ดเนาะขอบใจไ้ได้ด้อใจห้ได้ด้อเือที่ซอนี่ไงจะกินให้ได้เก็ดจะเกิดว่เหร จะดีานเลยเนาะเฮาไปเดินบานนีตัวสืกินอยู่นนาะก็ปองไงนะโอ้ยกินนอยดี่กินกินลปองลำไเนี่ยลานีปลาถามนสากลมามอเจนทำไปแช่ไว้นะอาจจริาปันไชนาอยจฉกาปันพี่น้องถามาสากลเนาะเพินมันมาเ่แต่ผูเนี่ยเปิดไฟก็เหมือนท่ะคือมาสะสวัสดีพี่น้อง ด็มเนี <hi> ้ยงเนี้ยเนี้ยงเบียร์โซมานังเดียวนั่นก็ลองงคิงหรเอ๊ะนันก็มอแชลนะนี่กินอยู่นีหเโอ้ยแหงกินเอฮะเยียงเอาไปแช่แล้วขดเลยเนาะเนี้ยงเบียร์เดียงนี่เบียรเียงเต้วเบียร์เดียงเต้ ขากนเนะไปไหนก่องดิโอ้เสดกินเนียเบียกเี้ยวนี่ตาเปกติกินเบียปกติกินแต่ไส้อเนาะใกล้ลนะในยฮะกสหกินไอจากไอหักข้าวเนี่ยไักข้าจากยูเอเดเนี่ยกับมุขขบใจไ้ลายขับใจได้ลายเด้อไอเด้อเีวกินได้เบียรบอนเลยทมงงนเนาะพี่น้องมือนี้เป็นว่ากิน ตกินเบียร์แบมาได้เลียร์จิืเบียร์ให้นักเก็นให้กินให้กินนี่ตีอะไรันป็นเนี่ยนป่าตัวเชิดในป่าอ๋อมันช่องสับหลุอะไอย่างเออับลุ่กว่าเกอนนั้นพันขันขั้นมีนว่าากลอนถูกเงียเออทำื่ได้ันอยู่นะับเจ้าันนะฮะาอาวเช็ด ชุ่สีบานจ่ะจอยเนาะอือสาบตาแล้วก็เบียดเบียดมาอันนี้กำลังเดิมเนะพี่น้ะเหตุเห็ดกินนะเห็นเน่กินมาเนี่ยมาแทนเป็นกำลังหนังไฟเนาะมาสะกดกำลังหัวฝุดเกปลาท่านสามารถ้ล่นันพ่าป้ายังว่าเขาออกเกมันตก Ba của bà tôi sự kiếm bằng nha thầy ạ Tộm là bưởi lắm, dưới đỉnh là kính, nó khá ổ Đó, nó Bò mì nó ngọt hành Áo mì nó rồi, กอดกพันกอดก็พันเดีพันพักเลยดะไหนกรต้มน้ำแน่นอนะต้มชดน้ำน้ำเสียนขนาดเนาะ้เท่าน้ยินไหมม้อยดิงตีพี่เนาะเซฟได้หนิซำปลาเซมอนอุ้ยแร่คักขนาดได้เนาะขนมีข้วองข้าวอบก็มีเงนีย่อก็ได้กมีงนเนี่ไม่เงิมัน อุ่นเบสมาไม่เบสมาไม่ไข่ไปจังเนาะี่ไข่ใช่นี่จะ้ำมนันี่ขนไข่เนาะยิ่งคือลาปลาไข่โอ้น้ำมันมัน,มนขัดขนาดขัเลยเีเ่ยวยนั่งออกได้ไวเลยอันอนี้มันจะ็นหยาบถ้่มันก้อยปลาบอนั่งออก เมันแบบาวามันดิบเลยก็รู้นาขั้นตอนนี้ผมอบอกว่าปลาลำคล้องนั่งพี่น้องปลาสะพนาะปลาคือมันต้นใหญ่คจับที่จะกนะอันนี้คือขี่เงินพี่น้องมาักคนสีอ๋ได้ได้ได้รดได้ล้วแมซิตนะ่อเอาใช่เนี่ ขันเลยนะขันเลยนะีะขันมังหน้าเอาพี่นนอกเลยเพราะมันกังคือมันทาย่างกังคือมนแดงไย่างกัคือที่แหน่ว่าสีใส่มนแดงลยมังหน้าแล้วนี่ครับเมังหน้าก็โหดเดยนอเ่มังหน้ามันก็ชุกเดี๋พี่นนอกไปขัดมังหน้าเนาะมือางกได้ันย อ,อันน้นหมเดนยนะเขาหมักต่มีอลซี่ว่าโอ้ยจะมาชวนแกทีมงานมาโดน <c oughs> มาเด้อมาเด้อทีมงานมาโดนก็แข้งเนื้อพี่น้องเข้ากเรา,า,าได้ได้เบิร์ดได้ <c oughs> เบิร์ดเราคือใครเนาะเรคือเจ้าสีพ่น้อโอ้ยจะแตกหางมาหังที่ได้พี่ไมีใช่เนาะใครันเนะองอือตัวไปไมนสีใช่ไมม่เห็สองไม่เห็ ตอนนี้ตกพี่น้องเยยบรอยนะตบเนาะอันนี้คือตบอันนี้ก็ได้ชิกยปลาพี่น้องเดี่ยแะเป็นข้าเกันขันขันเยบรอยยังไงมาข้าซุกเลยนะพี่น้องเอี่ยจะชิ้ก๋วยพันพันจะซื้อเป็นนี่นพันทักเป็นเจีว่ เจีเย,ยาแบงเีมองนั่ออยู่เหเ็ดสองเมนูสูาน้คื้อางเย็ดกอันนี้แจ่ววะท่านแจ่วขีดก้าวผานจ่นมีแจ่วพัานอีกทันนี่ตุรินตามตุรินใส่ครับทำเลยใ่ไเส็จแนหนึหนงหมกปี๊เขาปี๊ดดิเขม่อยู่ดห่อยดยิ่ไข่อื่น,น,นโอ้สุดผ่นแล้ ตัเขาเองนี่ตัวเองตวแตเองว่ะไกินอยงในหัวแกใส่เดี๋ยวน้อแต่พันเอาซื้อตัวนี้เนาะ่มแห้งาเลเอันนี้คือเกาะเนาะเกาะเกาะปรแดกตัวนีเนาะมานมา้ใส่นั่งมันนังทอมันบนังพื้นทอมนกเนาะ อ้อาหารเก๋นนะพ่อมาน,นี่เนาะเกลืลาตปแลนี่นีแดกไลุอกมาให้จอยจะดีไมนะอาหารเกนะวันนะี้ลูกขับว่อยกันเห็ดพี่น่อยเลยพูดใ <laughs> <ำ>แม, <c oughs> ม่จะผู้ชสยเห็ดเข็มหวขึ้นม,มา ใ่วท่านใส่ผงหอมไหมพี่น้องใสเกลขึ้นมาหอมใช่ป่ะใส่กเนาะใช่ฮะผหอมใส่ผู้ชาชมหรอเปล่าบ่บ่ดีเดี๋ยวจะเซฟอ่ะพี่น้องเดือยดบนอยเนาะตบยังขี่ขาอยังเยดืออยปแล้วแต่บ้าขาไปกินย่างเดียวันนี้ย่ากเนาะ Maman vĩ đỏ, mặt bằng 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 mày bằng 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 bằng

เลือดมอมปะอย่างงี้เหรอความเลือดแรงไม่ทิ้งเรา่ะเจอกับความมุกับใจอายห่าวลายๆเนาะที่สนับสนุนมือในไปแล้วไอ้ไอ้ที่ไม่งานเลยกินฟ้องดีๆเนาะตำแหนงที่สีซีมีอาร์ตเกิดได้เ่ยไอแล้ว กินเครื่องดื่มก็แปลว่ามีหอแน่น้อยนึงเนาะพี่น้องคุมแฮอีดีไดเจ้าเฮ็ดอีหยังเน่ตัวน้พันาตัวนี้ดินพันดินจ้เอาลพันเนาะเิ่เกี่ยวพันี้ปลามีไข่พอดีเนาะพอลโอ้ยตัวพันเนี่ๆๆจอบคักจอบนี่นีออ่าีกตัวนี้้จ้ ทหารเกแม่ทำริงแบบเบียดเกิดเวือนอือะไรเม่เอกี้เนีย่พยพินเนี่ยไฟด่างสวยยิ่งเงี้ยหรออร่อยดีย่ะก็ให้ปรุงจ้าร่อ่นะ ชดเอาไปยังแสบอ๋อเบิร์บคกี้จะไปมนเบิร์นเหรอบ่วยพพ่อดิเอาขาพอดีเนาะัิไมความมันาสือดีใจอยู่บ้างดีใจเนาะได้กินอาหารดีอาหารดีหม้เนี่ยไตหน้ามันมมื่อเดี๋ยวจะกคนดีใจมีปลาสด ก็ยังเบียยังใ้ดิเก็มาแม่นะแจเป็นได้ก่ออยู่ดีเม่่ายดากหกเนาะกัดเตรมเนนาะเหอนเนก่ายเลยอลแงขนบารแพ่งกับาบอเนี่นยไปลองกับชิมงา้ปยงกิน เราเห็นกิปเนาะกินเยอะยๆเนาะคือเขาไปขาเอหน่อยมาแกนเนาะเอาจีนหยกที่ว่าเหรอม่งจองจังเาพาแต่แต่ตรงเหล่าคนพี่เ้าะมรนเข้ากันเนาะมันเข่ากันมันเข่ากันกันด้วยปากินตัวนี้กันข้าเทกัน

ได้คลิปนี้ก็บิจบลูกเพื่อนคำนี้ได้กับความุกงกับใจอ้ายเปิดนะอะไรเนาะที่เดี่ยงอาหารเหมือนนี้เนาะกับใจร้ายเด้อใจร้ยายเด้อ,อใจร้ายเด้อพอกันอลิปน้ำกันเลยพี่น้องอิ่มแล้วก็ะเส็บร้ายสบายดี